เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก
เข้าแข่ง มาจะ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันได้เลยครับผมทีมของมิจี้ก็จะมีนะฮะสกุริเงร่าง1 Advance มีอาคังเงร่าง 2 แล้วก็มิจี้ร่าง 2 ครับผมฝั่งนั้นก็จะมีอูซุมิจุนครับผมเป็นเซนเตอร์นะฮะมีลูกว่าร่าง 2 แล้วก็จิน Advance ครับผมโอ้โห วัดกันที่ 3 คะแนนเลยนะฮะตอนนี้ครับผมแข่งกันที่สนามสูงสุดครับผมมาดูการจับบอลกันก่อนระหว่างอาคังเงร่าง 2 แล้วก็อูซุมิจุนกันได้เลยครับผมจังหวะนี้นะฮะ จำไปแล้ววีเป็นครั้งนี้ได้บอลแล้วก็สกุลส่งให้กับมิจี้มิจี้ไงสเต็ปหลอกถอยหลังแล้วก็มาตรงกลางแล้วก็ชูดไปเลยครับผมโอ้โหอย่างผิวสเต็ปแรกก็จัดไปก่อนเลยฮะโอ้โหหลอกชูด2แต้มไปนะฮะแล้วอย่างนั้นต่อลูกว่าแดดมาตรงกลางแล้วก็ชูดลงไหมไม่ลงสมิจุนยิรีบ้าได้ส่งให้กับยังไงครับผมมาที่จินนะฮะแล้วก็มาที่ Rukawa อีกหนึ่งรอบ Rukawa ยังไงครับผมแล้วก็สเต็ปมาด้านขวาหลอกส่งให้กับจินจินยังไงสเต็ปมาด้านขวาแล้วก็โดนวิ่งตบไปได้ครับผมแล้วก็ไปเก็บบอลได้นะโอ้ยเป็นท่าที่วิ่งไวมากแล้วก็สเต็ปถอยหลังชูด3แต้มไม่ลงครับผมโดนรบกวนนะฮะแล้วก็จุน rebound ได้ส่งให้กับลูกว่าแล้วไงลูกว่ารับบอลชูดเร็วไปเลยไม่ลงให้ rebound ได้นะส่งให้กับมิจี้ของเรามิจี้ยังไงครับผมหาโอกาสยิงแล้วก็ชูดใกล้ลงไหมไม่ลง แล้วจินได้บอลตัวนี้ออกนอกเส้นนะส่งให้กับลูกว่าเรียบร้อยโอ้ยโดนตบเฉยมิจี้ไปเก็บบอลไม่ได้นะอะไรไงก็ลองดิบชูดแต่โดนตบอยู่ครับผมยังไงก็ชูดอีกหนึ่งรอบลงไหมลงจนได้ครับผมโอ้หลังจากที่โดนตบรัวๆนะครับผมดูกันต่อนะฮะยังไงจินยังไงครับผมตอนนี้อันติของนะฮะร่าง2มิจี้มาแล้วครับผมแล้วก็จังหวะนี้ลูกว่ายิงเข้าไปครับผมจะใช้อันติแบบไหนครับผมยังไงหลอกเฟดตรงเส้นครึ่งสนามเรียบร้อยโอ้โห อะไรจะยิงไกลขนาดนั้นครับผมโอ้โหการันตีเลยครับผมโอ้ยนะบวกเรื่องครับผม ชูด3แต้มถึง 10% ครับผมโอ้โหแล้วจังหวะเมื่อกี้ฮะก็เป็น ไงครับผมไงมิจี้ถือบอลแล้วก็ชุดใกล้ลงไหมไม่ลงแต่ tip in ซ้ำไปด้วยนะฮะสกุรังิของเรานะฮะโอ้โหก่อนหน้านี้จินก็ยิงเข้าไป3แต้มนะฮะวัดกันที่3แต้มนะฮะดูกันต่อลูกว่า dip shot แล้วให้ส่งให้กับจินไปด้านซ้ายโดนตบไปสิครับผมแล้วก็เก็บบอลได้อีกนะฮะแล้วก็เฟดโดนตบไปครับผมแต่ยังเก็บบอลได้ฮะถึงจะไม่มีท่าเก็บบอลเหมือนล่างหนึ่งนะฮะแล้วจังหวะนี้หลอกส่งให้กับอาคางิครับผมแล้วก็มาที่ไงมิจี้หนึ่งรอบแล้วก็ถอยโดนตบไปแต่ยังเก็บบอลไม่ได้ครับผมต้องหาโอกาสปล่อยบอลแล้วฮะแล้วก็หลอกส่งใกล้โอ้ ก็ยังโดนตบครับผมโอ้โหหลอกจะชูดใกล้นะฮะอธิบายกันนะครับผมถึงจะไม่มีท่าเก็บบอลแต่มีท่าวิ่งที่รวดเร็วมากนะฮะวิ่งไปเก็บบอลได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมแต่จะไหวเมื่อกี้ครับผมดูกันต่อนะฮะมิจี้ยังไงหาโอกาส dip shot ลงไหมลงไหมเรียบร้อยครับผม 11-5 แล้วนะครับผม ผิวเกินนะ2แต้มก็ได้3แต้มก็ได้ครับผมดูกันต่อจินให้กับ ไงครับผมรู้ว่าให้กับจินสเต็ปไปด้านขวาโดนรบกวนอยู่ลงไหมไม่ลงอุ้ยเจอ tip in ลูกว่าเข้าไปครับผม โอ้โหดูกันต่อนะฮะ ไงครับผมมิจี้ทำสเต็ปได้อีกโอ้ยจะ fade ฮะโดนตบแต่ก็ยังเก็บบอลไม่ได้ครับผมแล้วเปิด ulti ไปเลยครับผมสกุลงีของเรานะฮะ ดูกันต่อครับผม ยังไงครับผมแล้ว ก็ปี้ครับผม ulti ของสกุลแล้วก็ใช้เลยฮะลูกว่าครับผมตอนนี้ฮะ ulti ของมิจี้มาอีกแล้วทำยังไงต้องหาโอกาสยิงครับผมวิ่งไปอย่างไวครับผมแล้วส่งคืนมาให้กับสกุลให้กับมิจี้มิจี้ถอยหลังแล้วยังไงครับผมแล้วก็ fade 3แต้มเรียบร้อยสิครับผมนี่แหละฮะโอ้โห สุดจริงๆครับผม เปิดเมื่อไรเนี่ยมีลงแน่นอนครับผมแล้วยังไงต่อครับผมแล้วก็ส่งให้กับมิจี้มิจี้ยังไงครับผม step fade แล้วก็ dip shoot ไปอีกหนึ่งลูกครับผมอุ้ยห่างแล้วนะฮะห่างแล้วนะฮะโอ้โหเป็น ulti ที่โกงมากๆเลยมิจี้ร่าง2นะฮะแล้วยังไงจังหวะนี้แล้วก็โดนรบกวนครับผมลงจนได้ครับผมโอ้โหหลังจากที่ชูดไปหลายลูกมาแล้วจริงนะฮะ อธิบายนะฮะโอ้มันการันตี3แต้มเลยนะฮะ ulti ของมิจี้ครับผมแล้วจังหวะนี้รอส่งให้กับโอ้โหอาคางิสุดสวยเลยครับผมโอ้โหสเต็ปถอยหลังแกล้งจะ fade แต่ส่งไปที่อาคางิครับผม dunk สวยงามครับผมนี่ฮะ ulti มาอีกแล้วครับผมโอ้โหแล้วก็ยังไงแล้วก็ส่งให้กับจินชุดไม่ลงครับผมนี่ฮะแล้วก็ rebound ด้วยอาคางิฮะถ้าชุดนี่การันตีเรียบร้อยการันตี3แต้มอีกแล้วครับผมโอ้โหอย่างที่บอกนะเก็บ ulti ครบ3อันเนี่ยโอ้โหจะบวกเรื่องฮะชุด3แต้มถึง 10% ครับผมแล้วจังหวะเมื่อกี้ลูกว่าก็ยิงเข้าไปนะฮะตามแล้ว 14-23 นะฮะทุกคนต่อจะเล่นสเต็ปนะอีกหลอกชุดตรงกลางลงไหมเรียบร้อยครับผม ดูกันต่อนะฮะจะเก็บ ulti ทันอีกสักลูกไหมครับผมยังไงลูกเขาว่า หลอกให้กับโอ้ยจะชุดโดนตบไปครับผมโอ้มิจี้ตบอย่าง เข้มแล้วยังไงจังหวะนี้รบกวนได้ก็ยังไม่ลงครับผมโอสมิจุนส่งให้กับจินโดนตบอีกหนึ่งลูกครับผมมิจี้จ้องอยู่แล้วนะฮะดูกันต่อครับผมจังหวะนี้ฮะหลอกเข้าไปข้างในแล้วก็เตะถอยหลังชุด ไม่ลงครับผมแล้วก็เก็บบอลได้อีกลูกแล้วก็มาที่มิจี้มิจี้ยังไงหลอกสเต็ปแล้วก็ชุดใกล้อีกหนึ่งลูกครับผม 27-14 แล้วนะฮะโอ้โหกำลังจะได้ ulti นะฮะครบ3อันครั้งที่3แล้วจังหวะนี้โอ้โหจินนะฮะว่างเลยฮะเรียบร้อยผ่านตลอดครับผม ได้ ulti อีกแล้วนะครับผมดูฮะสเต็ปไหนเอ่ยแล้วก็เฟดตรงครึ่งสนามเรียบร้อยอีกแล้ว ulti โกงเกินนะครับผมโอ้โหสุดจริงๆฮะดูกันต่อครับผมไงแล้วก็เฟดอย่างเขาแต่ไม่ลงนะครับผมแล้วหยิบบอลไว้ได้ฮะส่งให้กับมิจี้ของน้องเซนแล้วไงแล้วก็ชุดไกลไปเลยแต่ไม่ลงครับผมจุน rebound ได้ส่งให้กับ Rukawa มาที่จินจินยังไงครับผมจินชุดไกลเลยครับผมลงไหมเรียบร้อยโอ้โหเอาบ้างนะฮะโอ้โห ดูลูกสุดท้ายครับผมจะทำยังไง ulti อีกแล้ว ulti จะใช้ไหมใช้ไม่ทันไหมไม่ทันครับผมโอ้ โหเรียบร้อยนะชนะไปได้ครับผมมาเดี๋ยวไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับ โอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมบอกได้เลยว่านะเป็นตัวทำแต้มจ๋าตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่ามีท่าทำแต้มที่ทั้งข้างในและทั้งข้างนอกครับผมโอ้โหคล้ายๆฟูจิมะเลยครับผมแต่ว่าพิ้วกว่าเยอะครับผมยกซ้ายยกขวาได้เลยนะฮะแล้วยิง3แต้มยังแม่นเหมือนเดิมและที่สำคัญเนี่ย ulti โคตรโกงครับผมโอ้โหถ้าเก็บ ulti ครบนะ3อันครับผมจะการันตีแน่นอนครับผมกับท่ายิง3แต้มครับผมและยิงไกลถึงโอ้โหครึ่งสนามเลยครับผมหลังจากที่ดูไปนะฮะโอ้โห นะถึงร่างแรกจะมีท่ากระโดดเก็บบอลนะฮะแต่ว่าร่าง2ก็ทดแทนไปด้วยนะฮะท่าวิ่งที่ไวโคกครับผมถึงจะไม่มีท่าตะครุบนะแต่วิ่งไปเก็บบอลได้เยอะมากๆครับผมอย่าง การเล่นนะฮะครั้งนี้ก็เก็บบอลได้ถึง3ครั้งเลยทีเดียวครับผมแล้วก็เรื่องของการบล็อกเนี่ยก็โหดสุดๆเหมือนกันครับผมหุยบล็อกได้ดีมากๆแล้วก็เยี่ยมมากๆเลยครับผม เดี๋ยวนะฮะถ้ามีอะไรหลุดมาหรือว่ามีการเล่นที่มันพีคกว่านี้จะนำพามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมช่วยมากดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameไปก่อนครับผมสวัสดีครับ